วันนี้พี่เขาเอามา3ตัวนะคะ ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่ได้คะตัวแม่
138
138นะคะ ตัวแม่ โอเคราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
49,000
49,000นะคะ อ๋อตัวเมีย 49,000นะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัวเมียเหมือนกัน ตัวเมียตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่ได้คะ
9 เดือน
9 เดือนนะคะความสูงประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะ120นี่แหละ
120นะคะ เขาสวยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมคะค่ะ
094
094 539
539 4445
4445พี่มาจากที่ไหนนะคะ
สารคามครับ
มาจากสารคามสามารถส่งได้ไหมคะ
ได้
ส่งได้ด้วยนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนคะ ตัวนี้ก็เป็นต
แม่ท้อัง
วแม่ท้องอ๋ออันนี้ท้องกี่เดือนแล้วคะนี่
3 เดือนครับ
3 เดือนท้องพ่อไหนรู้ไหมคะ
ท้องไข่มุกขาว
ไข่มุกขาวนะคะ อู้ตัวแม่นี่สูงประมาณเท่าไหร่คะนี่
147 บวก
147 บวก ตัวสูงเลยนะคะ ขอถ่ายรอบตัวนิดนึง ขออนุญาตค่ะ โอเคเดี๋ยวใครสนใจก็ติดต่อพี่ได้เลยเนาะขอบคุณมากๆค่ะขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ควายผู้นะคะวันนี้เอามากี่ตัวคะ
สองครับนั่น
2 ตัวตัวน้อยด้วยตัวน้อยนี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียคะตัวผู้เหมือนกันนะคะ
ครับตัวผู้ครับ
ควายผู้นี่อายุประมาณเท่าไหร่ได้คะพ่อ
2 ปีครับ
2 ปีนะคะ
ครับ ลูกไอ้เก่าเจริญ
ลูกก้าวเจริญเป็นลูกหลอดใช่ไหมคะลูกหลอดก้าวเจริญนะคะแต่ว่าตัว
ครับลูกหลอด
สูงนะคะสูงประมาณเท่าไหร่ได้คะพ่อ
ประมาณ140 กว่านี่แหละ
140 กว่านะคะ คุณพ่อมาจากที่ไหนคะ
ชุมพวงครับ
มาจากชุมพวงนะคะ คุณพ่อชื่อพ่ออะไรคะ
แหลมครับ
คุณพ่อแหลม
ครับ
หนูให้พ่อฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมคะ
อะไรครับ
ให้พ่อฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมคะ
เบอร์โทร
ค่ะ
ครับ
เบอร์โทรอะไรคะ
082
082
945
945
4709
4709ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ครับ 55,000
55,000นะคะเป็นพ่อพันธุ์เลยเนาะ
ครับ ครับ
ใครสนใจก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรอบตัวหน่อยนะคะ จับได้ไหม ขออนุญาตนะคะ โอเค <laughs> ตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะอายุประมาณเท่าไหร่ได้คะพ่อ
ครับตัวผู้ครับ 7 เดือนครับ
7 เดือนนะคะลูกไข่ลูกเบิ้มนะคะสูงประมาณเท่าไหร่คะตัวนี้7
ลูกไอ้เบิ่มครับ
เดือน
ว่าประมาณ110 เซนเท่านั้นมั้ง
ถ้าใครสนใจนะคะอนาคตพ่อพันธุ์นะ
ครับ
โอเคใครสนใจก็ติดต่อพ่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวพยายามจะให้เห็นใบหน้า จับได้ไหม ชื่อ
อ่ะลงมาเดินไปนามา อ่ะครับ
โอเค เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้อีกรอบหนึ่งค่ะพ่อ
082
082
945
945
4709
4709 ขอให้โชคดีนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ค่ะควายแม่นี่อายุประมาณกี่ปีได้คะนี่
14 เดือนครับ
14 เดือนโอ้โหความสูงเท่าไหร่คะ
135ครับ
135ลูกตัวไหนพอจะทราบไหม ลูกบิ๊กเบิร์ดนะคะโอเคคุณพ่อมาจากที่ไหนคะ
จากภูเขียวครับ
ภูเขียวนะคะชัยภูมิ เดี๋ยวหนูให้พ่อฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
094
094
526
526
8862ครับ
8862ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพ่อ
87,000ครับ
87,000ราคาต่อรองได้นะคะ จะส่งไหมคะพ่อส่งด้วยไหมคะ
ถ้าได้ราคาก็ส่งครับ
โอเคต่อรองได้นะคะสามารถติดต่อพ่อได้เลย สวยมากเลยนะคะตัวนี้ ขอบคุณนะคะขอให้โชคดีนะคะพ่อ สวัสดีค่ะพ่อวันนี้เอามา2ตัวนะคะเป็นตัวเมียทั้ง2ตัวเลยใช่ไหมคะ ตัวเมียนี่อายุเท่ากันไหมคะนี่
ก็อยู่ประมาณ7-8 เดือนนี่ลูก
7-8 เดือนนะคะ ลูกตัวไหนพ่อตัวไหนพ่อจะทราบไหมคะ
มันก็ลูกหลานยกเบิ้มแต่ไม่มีใบมาแล้วลูกมัน
อ๋อเป็นเขาว่าเป็นลูกเบิ้มนะคะ
นานแล้วแหละ
ค่ะพ่อค่ะ คุณพ่อมาจากที่ไหนคะ
มันจะพี่หมายลูก
มาจากพิมายโคราชนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ2ตัวนี้
เปิดไว้2 ตัวเปิดไว้40,000ไปต่อรองได้
2ตัวนี้เปิดไว้40,000นะคะราคาต่อรองได้
แล้วก็
คุณพ่อค่ะ
100 โลนี่ส่งฟรีลูก
100 โลส่งฟรีนะคะ โอเค เดี๋ยวหนูให้พ่อฝากเบอร์โทรไว้ได้ไหมคะ
ได้ลูก
ค่ะ
085
085
637
637
8172
8172ค่ะชื่อพ่อ
พ่อพลโคราชลูก
พลโคราชอำเภอพิมายนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพ่อขอให้โชคดีนะคะ ใครสนใจซื้อไปเลี้ยงก็ติดต่อพ่อได้เลยนะคะ ตัวเมีย2ตัว